นี้นะคะจะเป็นการทำนายในส่วนของการงานการเงินความรักและสุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อธิษฐานเลือกไพ่สามใบนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ มองว่าช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ มีการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ส่วนในเรื่องของธุรกิจก็เช่นกันนะคะ คุณร้องขอความช่วยเหลือจากญาติจากเพื่อนนะคะ เขาให้ความสนับสนุนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็เป็นคนที่เครียดจริงจังคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานแล้วก็ธุรกิจนะคะไพ่บอกว่าตรงนี้นะคะ คุณควรที่จะมีการพูดคุยพูดง่ายๆก็คือระบายกับเพื่อนกับคนรักกับครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะช่วยผ่อนคลายในส่วนของตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้หลักของคุณนะคะ มาได้มาจากการทำงานแล้วก็การทำธุรกิจนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่หารายได้ดูแลครอบครัวเป็นหลักนะคะ บางครั้งจะทำให้คุณรู้สึกกังวลแล้วก็เครียดกับค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่านะคะในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ คุณควรที่จะเข้าไปพูดคุยนะคะเล่าถึงปัญหาสถานการณ์ทางการเงินให้กับครอบครัวรู้นะคะ เพื่อที่จะได้ ช่วยในเรื่องของการจัดสรรค่าใช้จ่ายต่างๆ ในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดมองว่าจะเจอคนที่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ในส่วนนี้ ในส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ด้วยที่คุณเองเป็นคนที่กังวลคิดมากนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการปวดไมเกรนนะคะ ตรงนี้ก็ให้ผ่อนคลายรีแลกซ์พูดคุยกับคนรักครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาปัญหาตรงนี้นะคะ เปิดไพ่เพิ่มนะคะ Crisis นะคะ ซึ่งเราดูจากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว แต่ยังแต่ถึงยังไงนะคะ เหตุการณ์นี้มันเป็นวัฏจักรธรรมชาตินะคะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็จะจบไปนะคะ เหมือนฝนตกพายุนะคะ ฟ้าผ่าพอเกิดขึ้นแล้วมีการอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วมันก็จะจบไปแล้วก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไพ่อีกใบนะคะ ดากัสนะคะ ซึ่งเราจะเห็นจากไพ่ว่านะคะ ผีเสื้อกำลังเก็บเกี่ยวน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ นั่นหมายถึงว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มันจะผ่านไปแล้วก็จบลงนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึก ได้รับผลประโยชน์ได้เก็บเกี่ยวความสุข